สวัสดีค่ะ ช่องแม่บีปลูกผักนะคะ วันนี้บีพาเพื่อนๆมาดูต้นอ่าคะน้าค่ะ คะน้าที่ได้ลงอ่า ต้นกล้าเอาไว้นะคะ คะน้าชุดนี้ได้ลงต้นกล้าเอาไว้ประมาณสามอาทิตย์กว่าๆแล้วค่ะ ต้นสวยสมบูรณ์มาก ดินของเขานะคะ บีได้ปลูกกับดินหมักปุ๋ยหมักขี้ไก่นะคะ ดินที่ปลูกคะน้าจะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะคะของบี เป็นดินที่ทำขึ้นเองค่ะ จากปุ๋ยหมักขี้ไก่ แล้วก็เศษใบไม้ เศษอาหารในครัวเรือนนะคะ หมักกับขี้ไก่ให้ให้เขาย่อยสลายเป็นดินแล้วก็นำมาปลูกต้นไม้ค่ะ แล้วก็รดด้วยน้ำหมักทุกวันนะคะ น้ำหมักที่หมักจากเศษใบไม้ เศษอาหารในครัวเรือนเช่นกันค่ะ ต้นสวยสมบูรณ์มากๆ ตอนนี้ก็สามารถทยอยเก็บไปทำกับข้าวได้เลยนะคะ เพื่อนๆดูลำต้นของเขาค่ะ กรอบมากๆเลย จะมีต้นหญ้าขึ้นเต็มไปหมดเลยด้วย ช่วงนี้บีไม่ค่อยมีเวลามาถอนหญ้าในแปลงผักเลยค่ะ ช่วงนี้งานเยอะมาก แปลงนี้ แปลงนี้ทั้งแปลงจะเป็นคะน้าทั้งแปลงเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ทั้งแปลงเลย เริ่มทยอยเก็บไปทำกับข้าวได้แล้ว ถ้าไม่อย่างนั้นก็จะกินไม่ทันค่ะ แล้วบีก็ต้องต้องทยอยเก็บ ทำเป็นมัดมัดขายบ้าง พอได้ค่าเมล็ด พอได้ค่าขนมเด็กๆค่ะ เพราะว่าเพราะว่าถ้ากินก็กินไม่ทันหรอกค่ะ เพราะว่ามันเยอะมาก บีได้ อ่า ต้นนี้เป็นต้น ต้นแมงลักค่ะ แต่ละต้นใบของเขาใหญ่มาก ต้นหญ้าขึ้นเต็มไปหมดค่ะ ฝั่งนี้ก็เป็นต้นกระเจี๊ยบพันธุ์ดกพิเศษของพี่ต้อมนะคะ ดูฟาร์มดกของเขาค่ะ ต้นจาก ต้นเล็กนิดเดียวแต่ดูฝักของเขา ดูค่ะ อันนี้ก็ทยอยกำลังทยอยออกนะคะ ต้นนี้ก็ดูค่ะ เล็กนิดเดียว ติดฝักเยอะมาก เก็บกินได้ทุกวันเลยค่ะ เก็บกินแทบจะไม่ทันค่ะ ตอนนี้ก็ ฝักไหนที่กินไม่ทันก็ทยอยเก็บเป็นเมล็ดพันธุ์นะคะ แล้วก็แจกจ่ายให้เพื่อนบ้านไปบ้างค่ะ เพราะว่านางต้นเล็กนิดเดียว เล็กนิดเดียวติดฝักเยอะมาก พันธุ์ดกพิเศษค่ะ ที่ช่องพี่ต้อมรักการปลูกส่งเมล็ดพันธุ์มาให้นะคะ ข้าวโพดม่วงค่ะ ที่ช่องน้องแตนช่องบ้านสวนชวนปลูกค่ะ เพื่อนๆคนไหนสนใจคะน้าสามารถมาเก็บไปทำกับข้าวได้นะคะ เยอะมาก ตอนนี้กวางตุ้งก้านแดงก็กำลังทยอยติดดอกเลยนะคะ เดี๋ยวบีจะเก็บเอาไว้เป็นเมล็ดพันธุ์ค่ะ กวางตุ้งก้านแดงกำลังทยอยติดดอกค่ะ กำลังจะเป็นเมล็ดพันธุ์ กะหล่ำปลีค่ะ ตั้งแต่ที่บีได้ตัดบางต้นออกบ้างแล้ว มีความรู้สึกว่าเขาก็จะต้นใหญ่แล้วก็เริ่มห่อสวยมากเลยค่ะ เพราะว่าเขาก็ไม่แน่นเกินนะคะ ห่อสวยค่ะ บีต้องขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจบีค่ะ ขอบคุณค่ะ